สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงนภัส จิตตวิเชียร คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาเคมี รหัส หกเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอข้อมูลแดชบอร์ดนะคะ จากโรงงานชีวมวลภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เริ่มจากภาพรวมเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ภาคอีสานนะคะ มีโรงงานทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบ โรงงานกระจายอยู่ใน สิบแปด จังหวัดค่ะ กำลังการผลิตอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบหก กิโลโวลต์แอมป์ค่ะ หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบจุดห้าหนึ่ง เมกะวัตต์ค่ะ ได้มีการกำลังสำรองไฟฟ้านะคะถึง สองพันสองร้อยสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ เมกะวัตต์ค่ะ ซึ่งคิดเป็นมากกว่า ร้อยยี่สิบ ของกำลังการผลิต แสดงว่าภูมิภาคนี้นะคะ มีศักยภาพสำรองและพลังงานสูงมากเลยค่ะ ถ้าดูในเชิงพื้นที่จังหวัดที่มีจำนวนโรงงานมากที่สุดนะคะ คือนครราชสีมาค่ะ สิบแปด โรงงาน คิดเป็นเกือบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานทั้งหมดค่ะ รองลงมานะคะจะเป็นขอนแก่นค่ะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บุรีรัมย์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และสุรินทร์ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะคะ กระจายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจังหวัดค่ะ ต่อมานะคะดูที่ประเภทของเชื้อเพลิงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะใช้อื่นๆนะคะ หรือวัสดุเหลือใช้นะคะ ทางเกษตรจำนวน สามสิบห้า โรงงานค่ะ คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะคะ รองลงมาคือชานอ้อยค่ะ ยี่สิบสอง โรงงาน หรือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และไม้เศษไม้ สิบสี่ โรงงานค่ะ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีการใช้ของเหลือจากการเกษตรนะคะ เป็นหลักเลย ช่วยลด ช่วยลดปัญหาของเสียได้ดีมากเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โรงงานชีวมวลนะคะ ยังช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชน เพราะแต่ละโรงงานนะคะ สามารถรับซื้อวัสดุเหลือใช้จากเกษตรกร เช่น แกลบ ชานอ้อย หรือไม้สับ ทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนในท้องถิ่นค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ นอกจากช่วยเหลือพลังงานแล้วยังช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจนะคะ ในภูมิภาคอีกด้วยค่ะ สรุปได้ว่านะคะ โรงงานชีวมวลในภาคอีสานนะคะ ไม่เพียงแต่ใช้แค่ผลิตไฟฟ้าได้มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมกะวัตต์เท่านั้นนะคะ แต่ยังสร้างกำลังสำรองไฟฟ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้วัตถุดิบเหลือใช้นะคะ จากการเกษตรนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะคะ และยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ